ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand ครับ ในคลิป
ครับผม
talk วันนี้ก็
จะเป็นพูดถึง
พูดถึงอของที่จะออกใหม่
ครับ
เร็วๆนี้นะครับผมในเดือนอตอนนี้ที่เราถ่ายคือเดือนพฤศจิกา แต่ของที่จะออกในเดือนมิถุนาอ่ะพฤษภาโทษที
ครับ พฤษภาสิ เอ้ยเป็นพฤษภาสิ
เลื่อนไปซะเร็วเลยจบภาค Legion เลยเดือนพฤษภาแต่ว่าที่เราจะพูดถึงเดือนมิถุนา
มิถุนาครับ
ก็ตารางของที่ทางไทยแวนการ์ดคลับได้ออกมาแล้วในเดือนหน้านะครับอ่าในเดือนหน้าเราขอเรียกว่าเดือนหน้ากันนะในเดือนในเดือนมิถุนาของที่จะออกก็คือ
อืมครับ
ที ดีสิบ
ทีนี้สิบหก
หก ครับผมเป็นของโกพาลาดินนะครับผมแล้วก็
โกพลาดิน
อี บี สิบเอ็ด ที่เป็น Shadow Paladin นะครับผม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมเราคือเราจะมาบอก spoil กันก่อนว่าในชุดอ่าทั้งสองชุดนี้มีอะไรออกบ้างนะครับผมโดยการ
ครับผม
โดยการเราไม่มีของจริงเราก็ขึ้นภาพให้ดูตรงกลางนี้เลย
ภาพไม่ดูเหมือนกัน
โอเคนะครับผมในวันนี้เราก็จะพูดถึง ที ดี สิบหก ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ที ดีสิบหก นะครับผมก็จะเป็นอ่าอ่า clan โกลพาลาดินนะครับผม
อ่าฮะ
อ่าหลายๆคนอาจถามโกลพาลาดินนี่สายอะไรครับอ่าตอบได้เลยครับ Liberator นะครับผมแล้วก็มันเหมือนมี
Liberator
sub clan ลงไปอีกก็คือเป็นสาย Blue Flame ที่ที่เขาเรียกกันนะครับผมเพราะตัวหลักจะติดชื่อ
บูเฟม ครับ
Blue Flame Liberator นั่นเองนะครับผม
อ่าฮะ
โอเคมากันเลยมาที่ตัวเริ่มกันเลยครับน้องซัน
ครับผมเป็น Genius Liberator นะฮะ
อ่าชื่ออะไรนะ
วอติเมล
วอติเมลนะครับผมอ่าทีนี้ให้ skill Forerunner มาด้วย
อ่าฮะ
สุดตีนมากเลยได้สักที
ครับผม
โอเคนะครับผมก็มีความสามารถอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือ rear guard นะครับเมื่อ unit นี้
ครับ
boost ให้อ่า vanguard หรือ rear guard เนาะ
ที่ติดชื่อ Liberator
unit นี้บวก สามพัน นะครับจนจบการต่อสู้นะครับผมก็เรียกง่ายๆ
อืมครับ
boost แปดพัน เลย
อ่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมไอ้นี่ไปมีสี่ตัวหรือมากกว่า
อ่า อ๋อใช่ใช่อ่ามีสี่ตัวหรือมากกว่าด้วยนะครับผมก็คือเอาถ้าพวกเยอะก็
อืมครับ
boost แปดพันเลย
บูแปดพันเลย
โอเคเป็น Forerunner ถือว่าดีสำหรับ หน้ากล่องทีดีเนาะ
ใช่ครับ
โอเคต่อมาก็ในชุดนี้ก็จะให้ trigger เป็นเสถียรนะครับผมเดี๋ยวผมลงสี่ใบให้พร้อมกันเลยเราขอข้ามไปนะไม่มีเทค
เสถียรมาครับผม อืมครับ
โอเคแล้วมาที่เกรดหนึ่งตัวแรกเลยครับผม
ครับผม
อ่าเป็น
วอลกัน
บอลกันนะครับผมเป็นหมาแน่นอนครับผมชื่อ
ครับผม วอลกัน Liberator
ชื่อลงท้ายด้วยกาวอย่างนี้โอเคในช่อง
ครับผม
rear guard ครับเมื่อ van Legion นะครับผมอ่าเอ้ยไม่ใช่เมื่อ van อยู่ในทับ Legion boost สี่พัน
บูทบวกสี่พันก็คือ
บวกสี่พัน boost หมื่นของ
ลีเจียน
Legion นั่นเอง
ครับผม
โอเคต่อมาเป็น
อ่าเคอร์เดน
เคอร์เดนนะครับผมก็มี skill active นะครับผม counter blast หนึ่ง
คาร์บาสหนึ่ง
บวก หนึ่งพัน ครับถ้า counter blast สอง
บวกหนึ่ง ก็บวกสองพัน
ครับผมตามนั้นพอแล้วไม่เล่นละ โอเคต่อไปก็เป็น Little Liberator มาลอนนะครับผมก็รู้อยู่แล้วตัวนี้ตัวตีหมื่นเนาะออกตั้งแต่ทีดีรอบที่แล้วของภาคสามแล้ว
ลิเบเรเตอร์มาลอน ใช่ ใช่ครับเป็นการ
และ
reprint นั่นแหละ
ใช่ก็ตัวต่อมาครับผม
Rebellion Liberator ครับ
อ่าชื่ออะไรนะ
อ่า
พอล
โพลิอัส
อ๋อโพลีอัสชื่ออ่านยากดีเนาะเป็นเป็นภาษาแบบกี่กี่กี่โอเค
ครับผม อ่า
เป็นการเมื่อ unit
ทิ้ง
เมื่อทิ้งจั่วแหละเมื่อ unit นี้
ใช่ เมื่อ unit นี้ลงในช่อง rear guard
rear guard นะครับผมถ้า
ถ้า เอ่อจำนวน
การ์ดที่ชื่อ Liber มีสี่ใบหรือหรือมากกว่าก็สามารถทิ้งจั่วได้
อืม ใช่ครับหรือมากกว่าคุณสามารถจ่ายค่าคอร์ส อืมครับ
เป็นใบทิ้งจั่วนั่นเอง
ใช่
โอเคต่อมาเป็นตัว แปดพัน ครับผมอันนี้เป็นเกรดสองแล้ว
ใช่ ก็ skill ก็คือว่าเมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard อยู่ในสภาพ Legion บวก สี่พัน
อ่าเมื่อเออใช่เมื่ออยู่ใน attack นะครับผมก็
ครับผม
อา vanguard ใน top Legion หมดทีไปตัวตีหมื่นสองอีกแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ายืนแปดพัน
อ่า
แล้วก็ต่อมาก็เป็นฟารอนอ่าไม่ใช่อ่าใช่ฟารอนไหม
ฟารอนฟารอน
โอเค ฟารอนก็
ตัวตีหมื่นสองที่ติดชื่อ Liberator ครับ
ตัวตีหมื่นสองตัวอันนี้คือตัวเก่าเลยนะ
ตัวเก่า reprint
ตัวเก่า reprint อีกตัวหนึ่งแต่ว่ารู้สึก art จะไม่ใช่
ครับผม
art เก่าเลยนี่จะเปลี่ยน art ให้เราด้วย
อืมครับ
แต่ผมก็ใช้ฟอยล์อันเก่าครับอันเก่าเป็นฟอยล์แล้ว <laughs> โอเคนะครับผมก็
<laughs> โอเคครับ
อ่าอันนี้ครับผมอ่าเป็นขา Legion นะครับตัวหน้ากล่องชื่อ
ครับผม เป็นโอ Liberator
อ่าโอเคชื่ออะไรนะอ่า
อักลวอนใช่ไหม
อาอาโกอาโกวาวปะ
อ่าฮะ
น่าจะน่าจะประมาณนี้นะ
ประมาณนั้น
แล้วก็มีความสามารถคือ counter blast หนึ่งเมื่ออยู่นี้ลงสู่ช่อง
ครับ
rear guard ถ้า vanguard คุณติดชื่อ Liberator นะครับสามารถจะ
Liberator สามารถจ่ายค่า cost
เปิดการ์ดสามใบจาก top deck นะครับผม search การ์ดที่ชื่อ
ครับผม
Liberator หนึ่งใบ
Liberator คอลงช่อง rear guard
ใช่ครับผมถ้า call อ่าถ้าเอาที่เหลือไปไว้ใต้กองถ้า call ไม่ได้ก็กลับไปหมด
อ่าฮะ ใช่
ตามสไตล์ของนี่นะครับผม
โกพลาดิน
ใช่ตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นขาของเพอร์ซิวาล
อืมใช่ครับ
โอเคต่อตัวต่อมาครับผมเป็นอ่าคาคารา
คาราโดคัส
คัสโอเคแสดงว่าชื่อชุดนี้จะไม่น่าจะเป็นกรีกหมดเลยเนาะออกไปทางกรีกหมดเลย
ใช่ครับประมาณนั้น
ยู อาร์ เป็น S Special Intercept นะครับ
ครับผมเมื่อจะเสร็จบวกห้าพัน
ใช่แค่นั้นเองโอเคและเกรดสองตัวสุดท้ายก็เป็นตัว Full Art ครับผม
เป็นตัววานิลานะฮะ
ผ่านไป โอเค
เคลดิก
อ่ะถึงตัวหลักกันแล้วครับผมตัวหลักก็คืออ่า
ครับผม
Blue Flame Liberator Percival นะครับผม
ครับผม
ก็จะคู่กับอ่าอ่ะอากาวอลนะน่าน่าจะอ่านถูกนะถ้าขออ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม
อ่า ครับผม
ก็จะตีบวกก็จะตีครับสองหมื่นเมื่ออยู่ใน
สองหมื่น
top Legion นะ
ครับผม
อ่ามีเทคคือมันกะ
เมื่อ unit นี้ Legion นะฮะ
ครับผม
เอ่อเปิดการ์ดสี่ใบจาก top deck เลือกการ์ดหนึ่งใบที่มีชื่อว่า Liberator
ในชื่อ call ลง
ครับผมคอลงช่อง
rear guard
rear guard
อ่าแล้วก็ที่เหลือก็เก็บใต้ deck ครับผมถ้า call ไม่ได้ก็เหมือนเดิมแล้วเมื่ออยู่ในนี้ตีโจมตี
ใช่ฮะ
vanguard บวกสองพัน
สองพัน
ก็เป็นการเติมพวกเนาะ Legion เติมพวกแล้วก็ขามันก็สามารถเติมพวกได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
ถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
อันนี้เป็นคู่หลักของไอ้นี่เลยนะ deck นี้เลยนะ
เป็น ใช่เป็นเป็นมันจะมีเอาง่ายๆชุด Blue Flame มันจะมีคู่หลักสามตัว
อืม
มันจะมี Percival Prominent Core Prominent Grand
ครับ
แล้วมันก็ออกชนเกือบชนเดือนกันแล้วพอมันออกจนถึงไอ้ Prominent Grand มันออกตอน movie มั้งถ้ามันออกครบปุ๊บ deck เก่งมาก
ครับ
ต้องแต่ต้องมีของนะต้องมีของครบ โอเคอ่า
คู่ที่ดีนี่เจ๋งมากเลยนะ
ใช่คู่นี้คือคู่ที่โอเคเคมากอ่ะมีคนใช้เยอะมากเยอะมากกว่าวิงเกาหรือมากกว่าสกายโฮด้วยไอ้สกายไอ้สกายบีดดากอนด้วย
มันเอาไว้ มันเอาไว้ทำ loop ได้ครับ
ใช่ครับผม
เปิด call แล้วก็ยัดกองจะมี combo ของมันอยู่
มันมันจะมีมันจะมีตัวอื่นที่เป็น combo ว่า
ใช่
sac อ่า sac คือ sac คือย่อแบบ sacrifice นะคือทำลาย อ่า retire แหละ
อืมครับ
retire ตัวเอง เพราะว่าบางการจะเรียกว่า sacrifice คือการทำลายการทำลายตัวเอง
อ่าฮะ
โอเค มีตัวอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นเกรดสาม
ครับผม
counter blast หนึ่งเมื่อโจมตีบวกสามพันครับผมอันนี้ข้ามชื่อไปเลยเนาะไม่ได้
ครับผม ครับ
สำคัญอะไร เพราะว่าเทคก็นี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมก็เป็น Liberator Blue Flame Dragon นะครับผมก็
บูเฟมดราก้อนอืม ครับ
คู่กับตัว Full Art ของเรานั่นเองนะครับผม
เฮเลดิก เป็นคู่เจวานิลาครับ
ใช่ครับ ก็ตี van บวก ห้าพัน
ห้าพัน
แล้วพออยู่ช่อง rear guard ตัวนี้ก็ตีบวก สองพัน นั่นเองก็โอเค
อืม
ก็ถือว่าหมดแล้ว ในชุดนี้มีตัวที่น่าสนใจก็แค่ตัว Percival กับขาของเขา
ครับผม
นั่นเองนะครับ ก็เป็นเป็นคู่ที่น่าสนใจ
แต่ถ้าใครไม่ แต่ถ้าใครที่ว่าไม่มีของเก่าก็
มันก็ถือว่ามันถือว่าน่าสนใจเลยนะ
หา ไปนะ
ถือว่าน่าสนใจตั้งแต่แต่แรกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ก็เรียกว่าไงดีก็เรียกว่าเป็น คู่ที่ควรเก็บ
ครับ
ไว้นะผมควรค่าในการสะสม
อืม
คุ้มค่าในการเล่นทุกหย่อมย่า โอเค
ครับ
ก็จบไปแล้วครับกับการ spoil อ่า ที ดีสิบหก
ที ดี สิบหก
ชุดอ่าชุดชื่อชุดอะไรวะ <laughs> ผมจำชื่อชุดไม่ได้ ก็ที่กับ ที ดี สิบหก นะครับ กับชื่อชื่อชุดเดี๋ยวขอหา
Divine Judgment of the Bullish Flame นะครับ
ครับผมก็มีเท่าที่บอกไปนะครับผมก็รอของก็รูปแบบของของก็ออกมาแล้ว
อ่าฮะ
ว่าเป็นปกติแน่นอนเป็นทีปกตินะครับผมก็ซื้อสี่กล่องก็มี
เป็นทีดีปกติ
Percival สี่ตัวก็สามารถเล่นได้
อืม
เสริมกับของเก่าหน่อยโอ้ยเก่งเลย
ใช่ครับ
ก็ ก็จบแล้วครับผมกับการ spoil วันนี้เนาะ
ครับผม
ก็ สุดท้ายนี้ก็ถ้าก็อย่าลืมนะครับผมก็ถ้าชอบก็ กดไลค์ติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับผมแล้วก็ฝากเพจแล้วน้องๆเพจคือ Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผมตอนนี้
และ Channel
Vanguard Fight คนไลค์เยอะมากนะครับผมแต่ Trap เรามีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนเอง <laughs> Trap เพจหลักแล้วเนี่ยคนน้อยมาก โอเคแล้วก็อ่าถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน
ครับผม
เราก็จะลงคลิปเกือบทุกวันนะครับผมว่างก็ลงไม่ใช่ มันจะมีตารางของมันอยู่มันจะมีตารางของมันอยู่นะครับผมก็
มีอะไรใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆอืมครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราคือร้าน ซี เจ อาร์ Mega Plaza ชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราทุกอย่างของเราอย่างเป็นทางการครับผม
ครับผม
ก็ถ้าไม่มีร้านก็ช่องเราอาจจะไม่ได้ เดินอย่างทุกวันนี้ก็ได้นะครับผม ก็โอเควันนี้ก็เจอกันในคลิปต่อไปเป็นคลิปต่อไปเป็นบอกเลยว่าเป็นการ spoil อี บี สิบเอ็ด นะครับผม Shadow Paladin ที่หลายๆคนรอคอยมา
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะทำในคลิปต่อไปโอเค วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันในคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ